ริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประธานในพิธีในนามคณะศิษย์ท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณต้องการเปิดบุญญาฤทธิประสิทธิในการเปลี่ยนผ้าไตรครองสรีระสังขาร ในงานอันเป็นมงคลนี้จึงขอบารมีจากท่านท้าวจตุโลกบาลเปิดฟ้าเปิดธรณีเปิดบารมีให้กับภูมิวัดกฐินทั้งสี่ทิศ เปิดฟ้าเปิดธรณีเปิดบารมีให้กับท่านกล้านรงค์พงษ์เจริญ นายเลื่อนทองคำในนามของคณะศิษยาสานุศิษย์ทุกรูปทุกนามทั้ง8ทิศ เปิดบารมีถวายท่านพระครูปริศาสนาการท่านพระครูวิโรธธรรมนุกูลท่านพระปรัตประสิทธิ์ คณะศิษย์ฝ่ายบรรพชิตทั้ง10ทิศทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนซึ่งพระรามจะได้อาราธนานิมนต์ทูลเชิญเทพพรหมเทวามยุรยาตรามาชูช่วยอำนวยพระพรชัยยา ชัยยาจะขอวโรกาสพระแม่ธรณีพระแม่คงคา พระแม่ธรณีเจ้าขาพระแม่คงคาเทวีอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วสังฆาตังโลกังกวิทูท่านรับรู้ ว่าพระครูปริศาสนาการพระครูวิโรธธรรมนุกูลท่านกล้านรงค์พงษ์เจริญนายเลื่อนทองคำพร้อมคณะศิษยาสานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์จะได้จัดการกุศลมงคลพิธีน้อมถวายผ้าไตรครองสรีระสังขาร